วิธีแก้อนุกรมผสมทำแบบนี้ โจทย์เป็นการหาค่าของหนึ่งส่วนสองบวกสองส่วนสี่บวกสามส่วนแปดบวกสี่ส่วนสิบหกไปเรื่อยๆ ทีนี้สิ่งที่น้องต้องรู้ก่อนคือน้องต้องจำรูปแบบอนุกรมผสมให้ได้ก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไง รูปแบบของอนุกรมผสมหลักๆจะมีอยู่สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งจะเป็นลำดับเลข คูณกับลำดับเลขา และรูปแบบที่สองจะเป็นลำดับเลขคณิตหารด้วยลำดับเลขาคณิต และไอ้ที่โจทย์ของเราอ่ะเป็นรูปแบบที่สองก็คือไอ้ตัวเศษอ่ะมันเป็นลำดับเลขสังเกตหนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่มันไปด้วยการบวกหนึ่งก็เป็นลำดับเลขไอ้ตัวส่วนเนี่ยมันเป็นสองไปสี่ สี่ไปแปด แปดไปสิบหกมันไปด้วยการคูณสองก็เป็นลำดับเลขาถูกไหมแสดงว่าบนกระดานที่น้องเห็นนะมันเป็นอนุกรมผสมและวิธีแก้อนุกรมผสมคือการสร้างสองสมการและเอามาลบกันพี่เขียนนี้นะหลักการแก้คือการสร้างสองสมการ สร้างสองสมการแล้วเอามาลบกัน ซึ่งไอสิ่งที่โจทย์ถามก้อนที่โจทย์ถามอ่ะพี่ให้ทางก้อนอ่ะชื่อ A แสดงว่าข้อนี้เป็นการหา A ถูกไหมเพราะว่าเราให้สิ่งที่โจทย์ถามมาชื่อตัวแปร A ข้อนี้ก็เลยเป็นการหา A และพี่ก็ให้ไอ A นี่แหละเป็นสมการที่หนึ่งทีนี้วิธีการสร้างสมการที่สองเพราะว่ามันจะต้องมีสองสมการถึงจะลบกันได้ใช่ไหมสมการที่สองเกิดจากสมการที่หนึ่งคูณกับค่า r ค่า r ในที่นี้คืออัตราส่วนร่วม อัตราส่วนร่วมก็คือน้องก็ต้องดูคนที่เป็นลำดับเลขาเพราะว่าไอไอ r ที่เป็นอัตราส่วนร่วมอ่ะมันคือคนที่คูณเข้าแต่ละพจน์แต่ละพจน์แสดงว่าไอตัวเศษไม่ต้องดูเพราะไอตัวเศษคือลำดับเลขมันไม่มี r อยู่แล้วน้องก็ต้องมาดูไอตัวส่วนเพราะไอตัวส่วนเป็นเลขามันมี r อยู่แล้วตัวส่วนจากสองไปสี่ สี่ไปแปด แปดไปสิบหกมันคูณใครนะคูณสอง r นั่นแหละเป็นสองแสดงว่าน้องก็เอาสมการที่หนึ่งคูณสองคือจากค่า r นะมาจากค่า r นะแล้วเวลาน้องเอาสองคูณอ่ะต้องคูณตลอดทั้งสมการทั้งซ้ายและขวาเอาด้านซ้ายก่อนถ้าสองไปคูณหนึ่งส่วนสอง สองกับสองตัดกันเหลือเลขหนึ่งเดี๋ยวน้องเขียนหนึ่งมาเยื้องๆแล้วก็ที่โจทย์เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมเสร็จแล้วสองส่วนสี่พอน้องเอาสองคูณอ่ะแล้วเดี๋ยวสองกับสี่มาตัดกันเหลือสองและไอ้ข้างบนเป็นสองใช่ไหมน้องจะได้สองส่วนสองไม่ต้องตัดเลขนะเดี๋ยวงงแล้วก็บวกอีกก้อนหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้สองที่คูณเข้าไปให้มันตัดตัวส่วนสองไปตัดแปดเหลือสี่น้องจะได้สามส่วนสี่ แล้วก็สองไปคูณกับสี่ส่วนสิบหกเอาสองมาตัดสิบหกเหลือแปดน้องจะได้สี่ส่วนแปด แล้วก็ไปเรื่อยๆและไอ้ด้านขวาก็ต้องคูณด้วยจากตอนแรกมันเป็น a พอเอาสองคูณก็กลายเป็น สอง เอ คือสมการที่สอง และเอาสองสมการมาลบกันเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งเดี๋ยวน้องลองสังเกตว่าทำไมพี่ถึงคูณเข้าและเขียนมาเยื้องๆเพื่อให้ตัวส่วนที่มันตรงกันอยู่ด้วยกันเห็นปะ อันนี้ส่วนสอง มันจะได้เป็นคู่กัน อันนี้ส่วนสี่ จะได้เป็นคู่กันอันนี้ส่วนแปด จะได้เป็นคู่กันแสดงว่าใครไม่มีคู่นะหนึ่ง หนึ่งก็ไม่มีคู่ก็ลบกับใครก็ได้มันก็เหลือหนึ่งมันไม่มีคู่ไง มันจะได้หนึ่งตัวเดิม แล้วสองส่วนสองไปลบหนึ่งส่วนสองมันจะเหลือหนึ่งส่วนสอง แล้วก็บวกกับสามส่วนสี่ไปลบสองส่วนสี่จะเหลือหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็เอาสี่ส่วนแปดไปลบสามส่วนแปดมันจะเหลือหนึ่งส่วนแปดแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ไอ้ด้านขวา สอง เอ ลบ a เดียวมันจะเหลือ หนึ่ง เอ แสดงว่าตอนนี้ที่โจทย์เขาบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนแปดไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าผลบวกอนันต์ใช่ไหมได้ a แสดงว่าไอ้ a เนี่ยเป็นผลบวกอนันต์และผลบวกอนันต์เราย่อว่าเป็น เอส ดี เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องตั้งต้นด้วยสูตร เอส ดี ที่เป็นสูตร เอ หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r ทันพี่ไหมต้องใช้สูตรนี้เพราะว่าไอ้ที่โจทย์อ่ะมันเป็นอนุกรมเลขาอนันต์ไงเพราะว่าแต่ละพจน์อ่ะมันไปด้วยการคูณสองใช่ไหมมันไปด้วยการคูณสองขอโทษคูณหนึ่งส่วนสองไอ้หนึ่งส่วนสองนี่แหละคือค่า r ทันไหมทันไหมเพราะฉะนั้นน้องก็ไปเข้าสูตรเลย เอส ดี คือใครนะผลบวกอนันต์คือ a แล้วเราหา a พอดี เอ หนึ่ง เป็นพจน์แรกตรงกับเลขหนึ่ง หารด้วยหนึ่งลบ r แต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์มันคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง r ของน้องก็เลยเป็นหนึ่งส่วนสอง และไอตัวส่วนด้านล่างหนึ่งไปลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่งก็เหมือนสองส่วนสองไปลบหนึ่งส่วนสองมันจะเหลือหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าน้องจะได้เป็นหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสองและน้องก็ย้ายสอง ขึ้นไปคูณกับเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้มันจะตอบสองส่วนหนึ่งก็คือตอบสองนั่นเอง